สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้นะครับ พามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ด ตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นข้อมูลล่าสุดเนาะ หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา พี่น้องผม เป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ ที่แดงภาพพี่น้องมาเริ่มต้นที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เจี๊ยบสุกัญญา อาจารย์เจี๊ยบสุกัญญาเนี่ยเพิ่นมาเพิ่นเข้าละสองงวดต่อเนื่องเด้อนะครับล่าสุดนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าทิดแดงก็ขออนุญาตบ่เอามาเทียบเนาะเพราะว่าทิดแดงเนี่ย บ่ได้ลงสู่พี่น้องเบิ่งว่าซั่นต่อไป แต่ว่าอันที่จริงแล้วนี่เพิ่นมาเพิ่นเข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมานี่บ่แม่น แตกทั้งทั้งเทิงทั้งลุมติ งวดนี้สิบเจ็ดมกราคมนะครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าวิ่งรูดนะครับสองกับเก้าพี่น้อง สองนี่ก็สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า นะครับแล้วก็ห้า แปด เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด สาม ห้า กับสาม แปดนะครับ สามตัวสี่หางห้า สอง แปด ห้า สอง เก้า เก้า สอง แปด และเก้า ห้า แปดนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์เจี๊ยบ สุกัญญานะครับงวดนี้คันแม่นเพิ่นว่าเพิ่นเข้านี่ก็สิเป็น สามงวดนะครับต่อเนื่องเนาะ นะครับ แล้วกาตามมาด้วยของแอดแสงเดือนพี่น้องผมล่างเน้นๆเพิ่นเนาะนะครับ วี ไอ พี เพิ่นว่าหก สี่ หก ห้า แปด สี่กับเจ็ด สี่เด้อพี่น้องเด้อ แอดแสงเดือนพี่น้องครับ ตามมาด้วยของอาจารย์แอดอ่าวสุพรรณนะครับ อาจารย์สุพรรณพี่น้องครับเด่นสามกับสี่นะครับเพิ่นจับคู่สองตัว สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สามตัวเม็ดเดียวนี่ศูนย์ สาม แปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดอ่าวสุพรรณพี่น้องผมนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์น้อยคอนหวัน สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า สามตัวเพิ่น ห้า หก สอง หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ห้า หกแล้วก็สาม ห้า เจ็ด สองตัวก็หก สอง หก เก้า หก สี่ ห้า หก กับห้า เจ็ดนะครับอาจารย์น้อยคอนหวันนะครับ อันนี้ของ คนริมน้ำคานนะครับคนท่าลี่นะหนุ่มริมน้ำคานคนท่าลี่พี่น้อง นะครับโอ้ทั้งเทิงนี่วิ่งออกกำลังกายศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ว่าเพิ่นจับ ศูนย์มาเป็นหลักร้อยนะครับศูนย์ห้าสองกับห้าสองพี่น้อง ส่วนว่าทั้งลุมนี่วิ่งออกกำลังกายนี่สี่นะครับเพิ่นจับเม็ดเดียวเก้าสี่พี่น้องครับ ใบนี้ใครแม่นที่แดงถ้วยบ่ผิดนี่ก็เข้าใจว่าสิเป็น ใบที่เพิ่นเน้นให้เนาะเพราะเพิ่นให้มา ทั้งเทิงหางหนึ่งทั้งลุมหางหนึ่งเท่านั้นนะครับของหนุ่มริมน้ำคานคนท่าลี่นะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับอันนี้เป็นหลักสิบลางเพิ่นพี่น้อง สองกับห้าเด้อนะครับสองกับห้าพี่น้องครับหลักสิบ แล้วก็อันนี้เป็นหน่วยลางเพิ่นพี่น้องผมเจ็ดกับศูนย์เด้อนะครับเจ็ดกับศูนย์นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกเก้า นะครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์รัชนกมีโชคสองเจ็ด สองศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์พี่น้องผม นะครับ แล้วก็นี่ของอาจารย์ตุเนาะสามตัวทั้งเทิงเพิ่น นะครับห้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด สองศูนย์หก สี่หนึ่งแปด สามเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า หกสี่แปดและสี่ศูนย์หก นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ตุพี่น้องผม ขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ ตามมาด้วยของอาจารย์เสคมพี่น้องนะครับ อันนี้คือที่เพิ่นเน้นให้ละเด้อทั้งเทิงเพิ่นเน้นสองเก่าพี่น้อง เม็ดเดียวสองเก่าทั้งเทิงแล้วก็ทั้งลุมเพิ่นเน้นสองสี่ เม็ดเดียวสองสี่นะครับพี่น้องครับ สามตัวนี้หกสองเก้าเด้อนะครับอันนี้คือเพิ่นเน้นให้แล้วพี่น้อง เลขเพิ่นกระซ้ำนี่คันแม่นพี่น้องขึ้นมักสองเก้านี่กันทั้งลุมน้ำเลยเด้อนะครับ คันมักสองสี่นี่ก็กันทั้งเทิงน้ำพร้อมเนี่ย นะครับของอาจารย์เสคมนะครับพี่น้องครับ และกาของอาจารย์ทิศท่าตะโก สำหรับใบนี้พี่น้องผมเด่นหก กับห้าเนาะ หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดพี่น้องครับทิศท่าตะโกพี่น้องผมสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้า นะครับ แนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้าเพิ่นว่า หมวดนี้ก็ได้นะครับพี่น้องครับของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ เอ๊ะที่แดงเห็นข้าเจ้าผู้ใดเนาะว่าโอ้ของอาจารย์รอนพลทองว่าซั่นบ่เนาะ ที่แดงเห็นในอันนั้นเพิ่นเนาะเพิ่นว่า อยู่เลยร้อยเอ็ดมีเด็กน้อยสามตามันแม่นอีหลีอยู่บ่ซั่นเด้ คือมันภาพ เอ ไอ หรือจังใดเนาะหลายอ่านมันคอมเมนต์หลายคนก็ว่า เอ ไอ แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าจังใดนะครับ พี่น้องผู้ผู้ใดอยู่ละเอียดเว้าสู่ฟังในแม่นอีหลีอยู่บ่หรือว่าเขาเจ้าซากันซื่อๆ แนวทางของอาจารย์แอดกลมนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นสองตัวทั้งลุมชุดเต็มเพิ่นเด้อเนี่ยนะครับ ชุดเต็มเพิ่นนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็น สองตัวทั้งเทิงเพิ่นนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้อง มีทั้งศูนย์หกมีทั้งหนึ่งหกนะครับสำหรับใบนี้ของเพิ่นเด้ แต่ว่าเพิ่นมาทั้งเทิงนะครับก็เลยสินับเอาแต่ศูนย์หกเอางวดนี้ใบนี้ เนี่ยครับพี่น้องครับ เป็นสองตัวข้างบนของแอดกลมเด้อนะครับเนี่ย พี่น้องผมมีความสนใจนี่ครับไปเด้อพี่น้องผมนะครับแอดกลมนะครับ วันที่ผ่านมาเพิ่นแตกบนแตกล่างก็สิว่า แล้วก็สามตัวเพิ่นพี่น้องครับเนี่ยสามตัวเพิ่นเด้อเนี่ยนะครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์แอดกลม ถัดมาเป็นของอาจารย์สายลมใต้ปีกพี่น้องครับห้าแปดสี่หนึ่งแปดศูนย์ และก็สี่สี่กับเจ็ดแปดนี่เป็นตัวกัน สามตัวหนึ่งห้าแปดสี่สี่หนึ่งกับหกแปดศูนย์เด้อนะครับข้อมูลแนวทางของสายลมใต้ปีกพี่น้องครับ ตามมาด้วยของ อาจารย์คมนะครับอันนี้เป็นข้าง ข้างล่างเนาะนะครับทั้งลุมชุดเต็มเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเน้นให้ที่เพิ่นแล่เงานี่พี่น้องนี่แล่เงาแต่ว่าทั้งเบิดที่นี่ก็คือ เป็นชุดเต็มนะครับ เน้นที่สองแปดสามแปดห้าแปดสองเก้าสามเก้าห้าเก้า นะครับเพิ่นเน้นที่ สองแปดสามแปดห้าแปดก็ห้าเก้านะครับเพิ่นเน้นส่วนสามเก้าสามเก้าก็ห้าเก้านี่บ่เน้นนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์แอดแพ่นแพ่นผ้ารวยนะครับพี่น้องครับ สำหรับงวดนี้เนาะ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าเจ็ดนะครับสามตัวเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งห้าและ ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดแพ่นแพ่นพี่น้องผม ข้อมูลของอาจารย์วุฒินะครับใบนี้ก็ได้นะครับเด่นหาร่องหนึ่งกับสองเด้อพี่น้องเด้อหาหนึ่งหาสอง หาศูนย์ แล้วก็สี่สองนะครับตัวกันนี่หาแปดหาเก้ากับสี่หนึ่งนะครับเพิ่นจัดมาเป็นตัวกัน หาหนึ่งกับหาสองนี่เพิ่นเน้นเลยนะครับเน้นซ้ำกันเนาะเพิ่นให้ดอกจันไว้สองอันซ้ำกันนะนะนะครับ อันนี้คือข้อมูลของอาจารย์วุฒินะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์สันสายเบิ่น อาจารย์สันสายเบิ่นนี่งวดที่ผ่านมาตามข้อมูลเพิ่นก็มากับเขาเด้อนะครับแต่ว่าที่แดงก็บ่ได้เอามาสู่เบิ่งขออนุญาต บ่เอามาเทียบ นะครับ เน้นเก้าพี่น้องครับเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าแปดแปดหกแปดเจ็ด เก้าหกกับเก้าเจ็ดนี่ เด่นแห้งนะครับ สามตัวห้าเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดและก็เก้าเก้าเจ็ดพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สันสายเบิ่นนะครับ เก้าเก้าเจ็ดนี่ที่แดงจื้อใดงวดนั้นบ่ลืมจักเถื่อเนาะ เก้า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 เจ็ดนี่ไหมพี่น้องครับโอ้ยสนุก ก็จะจมบนบ้านบนเมืองเนาะแถวนั้นเนาะ และกาของอาจารย์กรกาฬสินธุ์พี่น้องผมนะครับเป็นเด่นเพิ่นเด้อนะครับเด่นบอลอเนาะ สามกับเจ็ดพี่น้องวันนี้สามกับเจ็ดนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดเน้นแก้วพี่น้องผม เด่นแปดนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า แปด นะครับพี่น้องครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ในนี้ก็สิบ่มีแปด แปดเนาะแปด แปดกับสอง แปดนี่บ่เห็นนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอด เน้นแก้วพี่น้อง เอาแนวทางของพี่หน่อยไฮโซกพี่น้องผม เด่นหนึ่งเด้อนะครับพี่น้องครับเด่นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่เด่นกว่ามู นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามตัวศูนย์หนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งเก้าพี่น้อง ข้อมูลแนวทาง พี่หน่อยไฮโซกนะครับรับเฉพาะเพิ่นว่า หนึ่งมกราคมโอ้สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าเนาะ นะครับ แนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลนะครับเจ็ดสามแปด สามแปด เจ็ดแปดและก็สามเจ็ดนะครับเพราะว่ารูดแปดข้างล่างนี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดก็ห้าเจ็ดนะครับรูดเจ็ดนะครับทั้งเทิงรูดแปดทั้งลุมรูดเจ็ดเด้อนะครับข้อมูลแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบล กราบขอบคุณหลายๆเด้อนะครับคุณพ่อครับ ยายแล่บาทเนี่ยพี่น้องนะครับเก้าสามเจ็ด เจ็ดสามห้า สี่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวนี้ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดสี่ สามเจ็ด สามห้า เจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งนะครับข้อมูลแนวทางใบนี้ของ ยายแลพี่น้องผม และก็ของอาจารย์สมพรนะครับพี่น้องครับสามเก้าแปด สามเก้าสี่ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งสี่ เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งสี่พี่น้องครับอาจารย์สมพร นะครับ แนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารพี่น้องครับเป็นแนวทางทั้งลุมนะครับข้างล่างสุดเต็มสี่ชุดเพิ่น หกสาม หกสี่ ห้าสาม ห้าสี่นะครับเพิ่นเน้นหกสี่นี่กว่ามู นะครับเพิ่นวงกลมสีเหลืองๆไว้เนาะข้อมูลแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ ทั้งลุมเน้นๆงวดนี้เพิ่นว่า ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพล อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลของแท้นี่เพิ่นเป็นจังสี่เด้อพี่น้องเด้อจังแมนของแท้ว่าซั่นเข้าไป นะครับส่วนว่าที่เพิ่นเขียนนี่ เพิ่นเซาเขียนแต่หลายปีแล้วเด้พี่น้องว่ามันปีสองปีแล้วติที่เพิ่นเซาเขียนมาเนาะ นะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ตามกลุ่มต่างๆนั่น เขาเจ้าแก่วันเดือนปีเด้ นะครับ งวดที่ผ่านมาหนึ่งหกพี่น้องหนึ่งหกเด้องวดที่ผ่านมา สำหรับงวดนี้สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าพี่น้องครับ สองห้าสามห้าสองหกสามหก สองเจ็ดสามเจ็ด สองแปดสามแปดพี่น้องผมนะครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลอยู่ในนี่ให้ทิดแดงมักตัวใดบ่ติ ขณะทิดแดงขึ้นมักก็มักสองเจ็ดนี่แล้วนะครับนี่ สามตัวก็สองสองเจ็ดโลดแล้ว พูดถึงว่าขึ้นมักดอกเนาะครับ เอาวางเรื่องใส่กันเพื่อให้พี่น้องตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ง่ายเนาะเห็นปุ๊บก็สิฮู้ว่าเพิ่นมาเพิ่นเข้าแล้วจะงวดจังซี่แหม ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับพี่น้องครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆ นะครับเขาว่าอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ อยู่นำกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ กราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับอาจารย์ครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ